เมื่อน้องไม่ยอมนอนเราจะมีวิธีการเลือกกางเกงในยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นกางเกงในที่ผมใช้อยู่จริงๆนะครับ ก็จะมาให้ดูเลยละกันว่าตัวไหนที่เก็บน้องได้ดีนะครับ แล้วก็ไม่ประเจิดประเจ้อนะครับผมมาเลยอย่างตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ซื้อเป็นไซส์ฝรั่งอะเนาะฝรั่งมันก็จะตัวใหญ่กว่าผมนิดนึงนี่ขนาดเป็นไซส์เล็กสุดแล้วนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยมันก็ยังค่อนข้างใหญ่นะครับ ดังนั้นเนี่ยพอตรงนี้เนี่ยมันไม่แน่นใช่ไหมครับ น้องมันก็ยังโคลงเคลงนะครับ ตัวนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เวลาใส่เนี่ยต้องเก็บดีๆนิดนึงนะครับ อย่างรุ่นนี้ละกันนะครับ อันนี้แสบซวงนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นไซส์เล็กนะครับ ก็กะว่าเอาอยู่แน่นอนนะครับ แต่ว่าประเด็นมันไม่มีกระเปาะตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเส้นตรงกลาง พอมันเป็นเส้นตรงกลางปุ๊บเราก็ต้องเลือกจัด ให้ระวังว่าอยู่ซีกไหนนะครับ ซ้ายหรือขวานะครับผม ตัวนี้ก็รัดแน่นมากเลยครับ แต่ว่าตรงที่ว่าตรงกลางมันไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ พอมารุ่นนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเลยพอมันเป็นของไซส์ฝรั่งพวกนี้นะครับ ต่อให้เป็นไซส์เล็กสุดนะครับ มันก็มีความหลวมตรงบริเวณพวกนี้นะครับ แล้วก็ด้วยความที่ตัวเราไม่ได้เป็นแบบฝรั่งนะครับ มันเลยทำให้ต่อให้ไซส์เล็กแล้วเนี่ยมันก็ยังมีความหลวมตรงนี้เนี่ยมันก็ยังสามารถเคลื่อนไปมาได้อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับผม ทีนี้มาตัวนี้ตัวนี้โอเคอยู่ ตัวนี้โอเคอยู่นะครับ ไม่รัดเยอะนะครับ ค่อนข้างใส่สบาย แต่ว่าอาจจะมีแบบถ้าเราแสดงอะไรเยอะก็จะมีคลุกคลิกอยู่บ้างนะครับคลุกคลิกอาจจะไปแบบตรงไหนนิดนึงนะครับ อาจจะแบบเราเอามาเก็บตรงกลางมันอาจจะแบบลงไปฝั่งไหนนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์เล็กนิดนึงนะครับอันนี้พวกกางเกงในพวกนี้คือเป็นตัวที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันจริงๆนะครับ ถ้ามันมีกระเป๋าตรงนี้หน่อยใช่ไหมครับ แล้วก็เราเลือกให้เป็นไซส์เล็กๆนิดนึงนะครับ มันก็จะตัวนี้เก็บดีครับ เก็บดีแล้วก็ไม่อึดอัดมากด้วยนะครับผม พอมารุ่นนี้นะครับ ไว้เวลาบางทีเราใส่กางเกงออกกำลังกายอะไรพวกนี้เนาะ รุ่นนี้ก็ ด้วยความที่มันอย่างที่บอกนะครับ พอไซส์ฝรั่งต่อให้ไซส์เล็กเนี่ยยังไง ของเขาตัวเล็กเนี่ยมันก็ยังใหญ่กว่าตัว B นะครับ ตัว B สูงประมาณ 168ถึง170 น้ำหนักอยู่ประมาณ 63 64 นะครับผม อันนี้เนี่ยใส่สบายครับ ใส่สบาย เพราะว่ามันเป็นกางเกงแนวแบบกีฬาเลยนะครับผม ไม่อับโล่งโปร่งสบายมากๆเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ยังเก็บได้ดีนะครับ แต่ว่าพอเรา พูดง่ายว่าถ้ามุดเราแบบ ใช้ activity อะไรเต็มที่นะครับ มันก็ยังมีเคลื่อนได้บ้างเล็กน้อยนะครับผมก็ยังถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่มุดเป็นรุ่นนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าดีครับ ตัวนี้เป็นไซส์ M นะครับไซส์ M รุ่นนี้เป็นผ้าแบบเหมือนผ้าว่ายน้ำสเปนเดนนะครับผมตัวนี้ก็ รัดดีมากครับรุ่นนี้นะครับ ใส่ดีมากใส่ดีมากเลย แล้วก็รัดเก็บแบบเก็บเรียบร้อยเพราะมันเป็นไซส์ M แล้วตัวมันไม่ใหญ่มากนะครับ ดังนั้นเนี่ย เขาสามารถที่จะเก็บแบบเอาอยู่เลยต่อให้ตีลังกาวิ่งท่าไหนอะไรยังไง ตัวนี้เอาอยู่ครับ อันนี้คือ number one เลยนะสำหรับตอนนี้นะครับ เพราะไซส์ไม่ใหญ่ อันนี้ไซส์ M นะ ตัวอื่นก็ไซส์ M บางตัวไซส์ S ด้วยซ้ำแต่ S ของฝรั่งอะเนาะก็ค่อนข้างใหญ่แล้ว ด้วยความฝรั่งบอกอยู่แล้วเขาค่อนข้างมีไซส์ทุกอย่างใหญ่กว่าเราหมดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะแบบ เลือกกันเลือกมันดีๆนะครับ เพราะว่าเพื่อความเรียบร้อยของเราและไม่ประเจิดประเจ้อนะครับ ตัวนี้ผมให้ number one เลยนะครับ อันนี้นะครับผมก็นี่แหละลักษณะกางเกงในที่ผมเลือกใส่นะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้ามุดเราเลือกใส่ไม่ดีใช่ไหมมันก็จะประเจิดประเจ้อมันก็จะตุงเนาะประมาณนั้นเลยทีเดียวครับสำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังเข้าสู่กระบวนการก็ลองเลือกดูนะครับ เลือกดูดีๆว่าตัวไหนที่ทำให้เราใส่แล้วมันไม่รัดเกิน ไม่อึดอัดเกิน แล้วก็ไม่ขลุกขลิกเกินนะครับมันก็จะดีตรงที่ว่าถ้ามันรัดแน่นเกินไปบางทีมันก็รู้สึกไม่สบายตัวเนาะ